สวัสดีครับ ฟุตบอลลาลีกาประเทศสเปน ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 22 เอสปันญ่อลพ่ายเดปอร์ติโวอลาเบส 1-2 เรอัลโอเบียโด้ชนะคิโรน่า 1-0 โอซาซูน่าเสมอบียาร์เรอัล 2-2 เลบันเต้เสมอแอตเลติโกมาดริด 0-0 เอลเช่ CF พ่ายบาร์เซโลนา 1-3 สรุปตารางคะแนนฟุตบอลลาลีกาประเทศสเปน นัดที่ 22 จ่าฝูงเป็นของบาร์เซโลนามี 55 คะแนน ที่ 2 เป็นเรอัลมาดริดมี 51 คะแนน ที่ 3 เป็นแอตเลติโกมาดริดมี 45 คะแนน ที่ 4 เป็นบียาร์เรอัลมี 42 คะแนน เอสปันญ่อลที่ 5 เรอัลเบติสที่ 6 เซลตาบีโก้ที่ 7 เรอัลโซซิดาดที่ 8 ฟุตบอลลาลีกาประเทศสเปน ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 22 คืนวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2 ทุ่มตรง เรอัลมาดริดพบราโยบาเยกาโน 4 ทุ่ม 15 นาที เรอัลเบติสพบวาเลนเซีย เที่ยงคืนครึ่ง เกตาเฟ่พบเซลตาบีโก้ ตี 3 แอตเลติกบิลเบาพบเรอัลโซซิดาดคืนวันจันทร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ตี 3 มายอร์ก้าพบเซบีย่า ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ